สวัสดีครับ หกร้อยเก้า วันสงครามยูเครน ตอนนี้รัสเซียนี่ระส่ำหนัก เมื่อยูเครนได้อาวุธใหม่มา อาจจะมีกองเชียร์ของรัสเซียบางส่วนฉลองชัยชนะนี้ไปแล้ว เพราะเชื่อว่าตอนนี้รัสเซียได้ยึดยูเครนได้ทั้งหมดแล้ว ซึ่งมันก็เป็นความเชื่อเป็นอุปทานหมู่ที่ไม่สามารถห้ามด้วยเหตุผลได้ เขาเชื่อแบบนั้นนี้ไปแล้วนะครับ ตอนนี้มีลัทธิใหม่เกิดขึ้นในประเทศไทย ก็คือลัทธิกลัวอเมริกา ทำอย่างไรก็ได้ขออยู่ตรงข้ามกับตะวันตกและก็สหรัฐอเมริกา เหมือนอาการ ยู เอส Phobia สงคราม israel กับฮามาสก็ไปเข้าข้างฮามาสไม่มีเหตุผลอะไรละครับ ขออยู่ตรงข้ามกับสหรัฐอเมริกานี้ไว้ก่อน มีคนไทยเสียชีวิตจากฮามาส และตอนนี้คนไทยถูกจับตัวไปเป็นตัวประกันนี่สิบเก้าคน ไม่รู้ชะตากรรมด้วยนะครับ แต่ว่าไม่สนใจ ขออยู่ตรงข้ามกับสหรัฐอเมริกาไว้ก่อน ก็แล้วแต่วิจารณญาณ เพราะว่าความรู้การศึกษาเนี่ยไม่สามารถช่วยอะไรได้ มันอยู่ที่กรรมพันธุ์ด้วยนะครับ หกร้อยเก้า วันสงครามยูเครนนี่เป็นอย่างไรบ้าง รัสเซียก็ยังมุ่งโจมตีเมืองอาฟเยฟกา หลังรัสเซียได้รับความเสียหายนี่อย่างหนักจากการบุกภาคพื้น ตอนนี้รัสเซียหันมาใช้กำลังทางอากาศเข้าโจมตี รัสเซียทิ้งระเบิดทางอากาศไปประมาณ สี่สิบ ลูกในสองคืนที่ผ่านมานะครับ ก็นับว่าเป็นความพยายามของรัสเซีย หลัง ห้า วันที่ผ่านมา รัสเซียต้องสูญเสียกำลังไปประมาณ สองพันสี่ร้อย นาย ตอนนี้รัสเซียใช้กำลังทางอากาศที่มากขึ้น ทั้งในอาฟเยฟกา แล้วก็เคอร์ซอนนะครับหลายคนลุ้นอยู่ว่าเครื่องบินของรัสเซียเนี่ยจะโดนสอยในเมื่อไหร่ แอดมินคิดว่าอีกไม่นานนี้ร่วงแน่ รอไปสักพัก ยูเครนคงหาทางแก้ไขในเรื่องนี้อยู่นะครับ ตอนนี้ยูเครนเริ่มโจมตีไครเมียนี่มากขึ้น ทำให้รัสเซียไม่ไว้วางใจ มีข่าวว่ารัสเซียในส่งทหาร หนึ่งแสนสามหมื่น นาย เข้าไปในไครเมีย ส่วนมากก็เป็นทหารเกณฑ์นะครับ แล้วก็มีข่าวว่ารัสเซียเนี่ยทำลายเรือไร้คนขับของยูเครนได้สามลำในไครเมีย ช่วงนี้เป็นช่วงที่ยูเครนปรับกำลังอยู่นะครับ การบุกอาจจะต้องชะลอออกไปก่อน ไม่ว่าตอนนี้กองเรือทะเลดำของรัสเซียไม่อยู่แล้วก็ตามนะครับ เรื่องต่อมาอันนี้น่าสนใจนะครับ ยูเครนได้จัดตั้งกองพันไซบีเรีย มีการรับสมัครคนที่เข้าร่วม ตอนนี้มี ห้าสิบ คนแล้วนะครับ ไซบีเรียเป็นพื้นที่หนึ่งของรัสเซีย แต่ก็มีคนต่อต้านรัสเซียจึงมาร่วมกับยูเครนเนี่ยรบกับรัสเซียนะครับ ซึ่งมันก็แปลกมาก ปกติเขตไซบีเรียเนี่ยจะไม่ค่อยมีเรื่องราวนี้เท่าไหร่ คราวนี้ออกตัวสร้างความแปลกใจนี้ไม่น้อย การต่อสู้ก็ยังดำเนินต่อไปนะครับ จะบอกว่ารัสเซียเนี่ยชนะแล้วก็คงไม่ใช่ แม้การโต้กลับของยูเครนช้ากว่าที่กำหนดไว้ แต่ก็มีความสำเร็จนี่พอสมควร ไม่ได้ล้มเหลวเหมือนอย่างที่ปูตินพูดนะครับ ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ออกมานะครับ ทหารของรัสเซียนี่สูญเสียไปแล้วประมาณ สอง แสนเก้าหมื่นหกพันสามร้อยสิบ นาย เพิ่มขึ้น แปดร้อย นายสูงอย่างต่อเนื่องนะครับ ต่อมาเป็นรถถัง ห้าพันหนึ่งร้อยสิบสอง เพิ่มขึ้น เจ็ด ยานเกราะ เก้าพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพิ่มขึ้น สามสิบแปด ปืนใหญ่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เพิ่มขึ้น สี่สิบสี่ จรวดหลายลำกล้อง แปดร้อยสามสิบสาม เพิ่มขึ้น ห้า นะครับ ระบบป้องกันทางอากาศ ห้าร้อยห้าสิบสี่ เพิ่มขึ้น สอง โดรน ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง เพิ่มขึ้น เก้า เครื่องบิน สามร้อยยี่สิบ เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ สามร้อยยี่สิบสี่ เท่าเดิม ขีปนาวุธร่อน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด เพิ่มขึ้น หนึ่ง นะครับ เรือรบ ยี่สิบ เรือดำน้ำ หนึ่ง เท่าเดิม พาหนะ เก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ด แล้วก็อุปกรณ์พิเศษนะครับ หนึ่งพันเจ็ด เพิ่มขึ้น หนึ่ง